กินเขาเลย กินเขาเลยกิน
กดโค้ดกดโค้ดกดโค้ดแล้วกดโค้ด
อ๋อเรือกดโคนมันเป็นเป็นสูตร
เออเดินก่อนเดินก่อนตลอดประมาณแปดพันกว่าตาเดินประมาณแปดพันกว่าตา
อ๋อ
ไอ้แปมมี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 โค้ดมี life coach เหรอวะ
ไลฟ์โค้ดไลฟ์โค้ด
หลายหลายหลายคนเขาด้วย
ไลฟ์โค้ด
มันมากินมัน
เขาด้วย
เออ
มาเยอะเว้ย
สวยงามไหมสวยงามไหมพี่
เออ โอ้มันมันไม่สวยนะมันดูดีอ่ะ
ดูดีนะ
ดูดีมีตระกูล
เออเขาถอยมาเฮ้ยถอย
ดูดีมีตระกูลเว้ย
เออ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 
ทำอะไรก็ทำอะไรอะหมาเรามีนี่หว่าเอา
สู้ไม่ได้ก็ถอยดิ
สับมั่วๆไปเลย
เออร้ายมาเฮ้ย
เออ
จับตัวนี้กูอีก
ร้ายมาเฮ้ย
สับสับมั่วๆไป
ร้ายมาเฮ้ยพี่แปมเฮ้ย
จะจับตัวนี้กูอีก
พี่แปมพี่แปมชัย
เออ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 
พี่แปมชัยลูกหนองยางทอย
แต่วันนี้ไม่ได้ไปดินแดงใช่ไหม
พี่กลับมาแต่ผมผมผมแวะมาพี่
เฮ้ย
อ๋อ
แม่งเยอะเว้ย
แต่แวะแป๊บเดียวแวะประมาณสิบนาทีพี่ได้เข้าไปบ้างในห้อง
แม่งเยอะเว้ย
ไม่ไม่ได้เข้าไปเลย
เอาออกก็ตัวก่อนไอ้เหี้ยไม่ไหวเว้ย
ทำไมอ่ะ เรือผมเก่งกว่าพี่อ่ะ
อ้าวทำไมก็ถอยไปดิ
มาตาเนี่ย
เรือนี่เรือผมเก่งกว่านี่
เ
ก็ถอยไปดิ
เดี๋ยวเอามันจับจับนี่นะ
ออสวยงามเลยเฮ้ยสวยงามเลยเฮ้ยพี่เอ้ย
เออ
งามสวยงามนะครับ
งามไหมงามแงะเลย
งามไหม
งามแงะเลย
เออ
แม่งแม่งแม่งบังคับให้กูเล่นหมากถอยอย่างเดียวเลย
ใครไป เอ้ย ไม่ปากบังคับกันได้ไม่ได้
เออบังคับกันได้เหรอพี่
มันไม่ได้นะ เป็นผมไม่เล่นแล้วบังคับเดิน เออ
บังคับกันนะ
มันหักขากันอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวบังคับกันนะพี่
ม้าตัวนี้ไม่ได้ใช้
โอ้ลาย
เอาออกไปเลยปะเฮ้ย
กู
เจ้ย
พี่เบิ้มก็เชื่อคนง่ายนะพี่
กูมันคนง่ายอยู่แล้ว
พี่เบิ้มก็เชื่อคนง่าย
มาเดินมีเยอะแยะไม่เดิน เอ้ยเออ
เออ ตาเขามีให้เดิน
ก็จะเดินไม่ได้ก็กินนี่แม่งเหลือแต่เรากินนี่แล้วแทงไล่ไม้อีก
ทำไมจึงไม่ เออ
ไปหงายอีก
พี่แบบชัยนี่แน่นอน
เออ
แม่งพูดซะเล่นคนเดียวเลยที่ผาย
เออ
เดินคนเดียวไง
เออแล้วเล่นคนเดียวกันพี่แปมอ่ะนะ
ไม่ใช่ก็ก็ก็มันเก่งขนาดนั้นเลยอ่ะมันมัน
พี่แปม ไม่จริงก็พี่ พี่แปมชัย
เล่นเออ เล่นสองคนเหมือนเล่นคนเดียว
โอ้พี่แปมชัยนี่แน่นอน
เออ ยังไง
ไปไหนดีวะมาตัวนี้
อ้าวแสดงว่ายังไม่โตไง ไม่รู้จะไปไหน
เออ
ถ้าโตแล้วไปไหนก็ได้เออ
ก็แล้วไปไหนก็ได้อะ
ไป
โตแล้วไปไหนก็ได้ อันนี้จบจบไปนี่เลยมั่วไปก่อนที
ลายไปพี่แปมชัยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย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 
อะไร อะไร อะไร
เฮ้ย
อะไรจ๊ะไม่มีอะไรเหรอจ๊ะ
ต่อเรือเอาไปทำไง
ก็ต่อไปซิไม่ได้ว่าอะไร เออ
มือเรามือเราแม่งแข่งขัน
ดีเหรอ
มือเราแม่ง
แกล้งย่อไปทีวะ
เออ
ไม่รู้จะเดินอะไรเว้ย
บ้า
เออ
บ้าเหรอ
ไปเลย
ไล่เรือไปไหน
มือมือมันไว
ไม่ใช่เรือเรือ
ไล่เรือไปไหน
ใช่เรือเราต่อเรือนี่พี่เอามาลงปรับปรับโซนใหม่
ม้ามันเข้ามามันมาจับตัวนี้
มาลงปรับโคน
ไม่ เรือเรือเราเก่งแล้วเราไม่ต้องไปแลกกับเขาก็จะครับเรือเขาไม่เก่งอ๋อเนี่ยกลายเป็นเรือเก่งไปแลกกับเรืออะไรแบบพี่พี่ต้องกินไปได้ไหมถ้ากับถ้ากับเรือไปไม่มีประโยชน์เลยถูกไหม
มา
เออไป
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้
ไม่ใช่ อันนี้เล่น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 กับพี่ก็อีกแบบหนึ่งเข้าใจป่ะ
เอาได้อีกแบบหนึงเลย
อีกแบบหนึ่งเออเออเออมันคนละแบบ
เออเออไงก็กูรับอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ยก็กูรับอย่างเดียวแล้วมึงอยากบุกก็บุกเข้ามา
เนี่ย เนี่ยมันมันคนละแบบกันเห็นไหม
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว
กินเลย กินเลย
คนละแบบใช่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 
กินกินไปเลยเอาลองดูนะแหมมันหนุ่ย
ใช่ กลัวอะไรล่ะบังคับก็ไม่มีอะไร
มันหนุ่ยใส่หัวเลยให้มันเดินอย่างนี้วะ
กินเข้าไป
ของดีๆมึงเอาไปแลกก็หมดเลยอ้าวเอ้ยแม่งเอ้ย
แม่งเอ้ย
เออแค่นี้ก็แย่แล้วมันหนุ่ย
ทุเรศจริงๆ
เออเออเออดูเล่นจริงเออ
ทำอะไรวะกินเบี้ยกูตัวหนึ่ง
อะไรนั่นมันนิ้วกลางนะ เวลาชี้เขาเอานิ้วโป้งชี้เนี่ย เวลาชี้อ่ะ
ขึ้นไปเลยดีไหมเนี่ย ให้เขาแดกโคนสักตัวเป็นไรวะ
อะไร เออ กินลุก
ก็
กินลุกไง
ก็เขา
มา
ก็เขาให้เรามาตัวแล้วอ่ะ
เออโคตรมั่วเลยเท่เออเดินมั่ว
โอเคแรกเขาตีลูกขึ้นนี่เดี๋ยวก่อนนะ
แบบชัย
ขึ้นไปนี่หมากมันจะขาด
แบบชัยลูกหนองยังทอย
เออเรื่องนี้ก่อน
มันจะขาดเยอะมากเลยหมาก
เอ่อ
อะไร
พี่แบบชัยรอแบบชัยนะครับพี่แบบชัย
ทำยังไงดีวะ
เออใช่ทำไงดีวะทำยังไงอ่ะ ยาพาราไง เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับพี่แบบครับ
กินลูกครับ กินกินลูกครับ
แล้วทำไมอ่ะ
มีฝีมือได้อย่างนั้นได้ขนาดนั้นได้ยังไงน่ะ
ว่าม้าผมหายไปตัวเห็นไหม
กินลุกนี่
รีบมามาโอ้ยม้าผมไปแลกกับเบี้ยเลยดูดิ
เออพี่แบบชัยลูกหนองยังทอย
อ๋อนี่ม้าผมไปแลกเบี้ย
กูเอาเสมออย่างเดียวเลยเว้ยเฮียตานี้เอาเย็ดแม่แรกก่อน
อ้าวกินลูกอีก
กินลุกเข้าไปแล้วจะทำไมอ่ะ มันมีอะไรเหรอ
เอ อไม่เหรอ
ทำไมเหรอ มันมีอะไรเหรอ
เออ เล่นเล่นมันต้องเถียง
มันมีอะไรเหรอ
เออ
เล่นมันต้องเถียง
มันมีอะไรเหรอ กูไม่ใช่เสียตัวเนี้ยพี่มึงจะเข้ามาไม่ได้
เอ อ มีอะไรเหลือ มีอะไรเหลือ
ห้ามเข้า มีอะไรเหรอจ๊ะ
ทำไมวะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
พี่ช่วยทำไม
เออก็กินกันด้วยดิ เออ
พี่วะ
ผมจะมายอมเสียได้ยังไงเบี้ยตัวนี้มันตัว
เนี่ย
เขาเรียกตัวเอง
ต้องผมเลยเนี่ย
ขุนขึ้นไปเลยซ่าอยู่แล้วซ่าจนหยดสุดท้าย
คือพี่ขนาดพี่ต้องดูว่า
ซ่าเป็นเป๊ปซี่
พี่มองโซนสมมติโซนเอพี่เป็นต่อเนี่ยพี่ต้องไปพัฒนาโซน โซนอีกโซนหนึ่งเพื่อพัฒนาความเป็นต่อไป
เออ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  เออเขาได้ยินเขาพูดต่อต่อแล้วนะ
เพราะว่า ใช่ไหม
เขาจะเอาเม็ดต่อเข้ามา
เพราะเรือเรือเราดีๆเพราะเรือเขาแบบไม่ได้ใช้งานก็แข่งแข่งลงตาย
ไม่ทันแล้วนะ
เรือเราเรือเราได้
ม้าเราตัวนั้นไม่ทำอะไรนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ต่างกันตรงนี้แหละอ่าเรือมันต่างคะแนนต่าง
เอาไว้เฝ้าบ้านพี่บ้านบ้านเรามัน
เรือเราคะแนน เราแค่สองคะแนน
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
ทองเยอะไหมล่ะ ทองเยอะป่ะ
เดี๋ยวขอคิดก่อน จะเล่นกับมันยังไงดีวะ
แค่นี้เขาก็ปวด
มาขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์ติด ขึ้นไปนี่ยิ่งหมดประโยชน์ใหญ่
ลง
จริงๆง่ายแค่แต่มันไม่ซับซ้อน
เออ ไม่ได้ต้องรับแม่งไว้ก่อนแล้ว
แต่กลายเป็นมันมันจะ
ไอ้ไอ้นี่แม่งต้อง
แล้ว
ไอ้นี่แม่งประเภท
อะไร
แม่งต้อง แม่งต้องเอาตัวใหญ่เข้ามาแลกแน่ ถ้ากูไม่เอาโคนมารับเนี่ยมึงต้องเอาตัวใหญ่เข้ามาแลกกูแน่นอน
พูดอะไร พูดอะไร นี่ลุกเข้าไปพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
แล้วทำไมอ่ะ
เออเออ
แล้วทำไมเหรอลุกลุกแล้วมีอะไรจ๊ะ
ไปเลย
เห็นไหมรู้อยู่แล้วว่าต้องเอาตัวใหญ่ขึ้นมาแลก
คนคนดูห้ามไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ย
ห้ามไม่ทันแล้วเหรอ
เออเออไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ย
กินเข้าไปแล้วยังไง
โอ้ยอยู่เฉยๆเราอย่ากินดิ
เออ
ไม่ได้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 
เราอย่ากินอยู่เฉยๆ
เออเฉย
ก็โคนไปรับก่อนไม่ได้มันจะมาแล้ว
จะมาแล้ว
เดี๋ยวโคนมันจะมา ถ้าโคนมันขึ้นมาเราแดกเบี้ยถ้าโคนรับก่อนไม่ได้ม้าตัวนี้ต้องขึ้นทีหลัง
ไปเลยเว้ย
เนี่ย เดี๋ยวมันจะขาด ไปไหนเล่าไอ้บ้า บ้าไปแล้ว
กินนะ
กินนี่เออ กินเลย
เสมอ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวนะกินน่ะ
กินนะ
เข้ามาทำไมเหรอ มันมีอะไรเหรอ
อ่า
กินนะ
อะไรอะไรกินนะอะไรอะไรกินนะ
กินเข้ามาตีลุก ตีลุกนี่
อะไรอะไรอะไรกินนะ
ตีลุกนี่ทำไง แดกนี่ก่อน
เออ เออ
เขาตีลุกติดม้าเข้าไป มันมีติดสองลุกกินโคนลุกกินเม็ดแล้วเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ยตอนแรกเขายังไม่เถียงอะไรเลยเว้ยเพราะว่าเขาไปต่อเขาเถียงใหญ่เลยเว้ย
แดก
เถียงไม่เถียงไม่เถียงไม่
เถียงมากด้วยนี่เนี่ย
บอกแล้วจะไปใส่ถาดให้เขา
อ๋อลืมไปใส่
ไปใส่ถาดมันจบเลย
เออไม่ใส่ถาดจบไปแล้ว
เดี๋ยวก็ถาดหมดอยู่ไปใส่ถาดให้เขาครับ
ใช่
แดกเข้าไปให้มันขาดเข้าไป
เออแดกเข้าไป แดกเข้าไป
ไม่งั้นมัน
แดกเข้าไปเออยังไม่
เออแดกเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
หงายเว้ยโทษที
แดกเข้าไป
เฮ้ยอะไรวะ
เสมออะไรไอ้เหี้ย
ไม่เหมือมีเบี้ยอีกตัวงั้นน่ะ
ฮะรู้ไหมอ่าไม่อ่านดูอะไรบ้างเลยโอ้ย
กินสองเลยไหมตีลุกนี่
เนี่ยมี มีเบี้ยฟรีอยู่ตัวหนึ่งไม่ไม่เอาอ่ะ
ตีลุกนี่
ก็ลุกแดก
ตีลุกนี่ก็เดี๋ยวก่อนก็ได้
แหลกเข้าไป
ชนะชนะเราไม่ได้หรอก
โอ้
แหลกแหลกแหลกปัง
ย
ไม่งั้นไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้แหลก
ว่าโอ้กิน เสมออ่ะ ผมชนะเขาไม่ได้หรอกปลายกระดานผมไม่จัดปลายกระดานผมสู้ไม่ได้
เอาใหม่พี่
ปลายกระดาน
ได้รุ่น
กระดานผมไม่มีอะไรไง
เขาเรียกว่ามีมีมีแนวทาง
อะไรอะไรเหรอ
อะอะไร
ไรไรเยอะ
อะไรเหรอ
ไรเยอะพี่
เมื่อกี้บอก บอกอะไรอะไรดีๆอยู่นะ
เอาม้าลงมาไล่โคนเลย
เขาขึ้นมาติดเราแล้วเดี๋ยวมันตีลุกตรงนี้เสียเวลาแบบ
ไม่ม้าไล่โคน
แล้วถ้าไล่แล้วเข้ามานี่เราแดกเลยเนี่ยเฮ้ยถอยไปก่อนคนเฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
บ้าไปแล้ว
บ้าอะไร
บ้าไปแล้ว
อะไรเดินอะไรวะน่ะ
ไม่รู้ไงเดินไปแล้วไง
ไรเยอะไรเยอะพี่
เออ อะไรอะพี่เหรอ
ตีลุก
มีก็โทรบอกแต้มเลย
เอออยู่นั่งอยู่เรา
ดันเบี้ยอย่าให้คนก็อย่าให้ขุนก็ขึ้นนั่นแหละดันเบี้ยตามข้างม้า
ไม่ใช่
ผ่านเย็นนะเว้ยมีคนโทรบอกแต้มเหรอ
ไม่ใช่เมีย
ที่ผมได้ยินเลยเดินม้าเดินม้าบอก
ใช่เดิน
จะมีมีคนโทรบอกแต้ม
เดินม้า
ที่แบบบอกบอกเดินม้าเดินม้าบอก
เดินม้าอะไรล่ะมันบอก
เดินมาเดินมามาเดินมามาเดินมาเร็ว เดินมาเร็วเร็ว
เอาเว้ยเสียเบี้ยเว้ย
เสียงเบี้ยไหน
ที่เบียร์ที่เบียร์ขันมา
เออ นี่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 เขามีกุมารกระซิบอยู่
เออลายเออที่ที่แบบ
ทิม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 
ที่แบบชัยแน่นอน
เออทิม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 เบียร์เออเข้าไม่ได้เว้ยแพ้เราด้วย
บ้าแล้วเขาไม่ได้บ้าแล้ว
นี่เนี่ยเข้าไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เหรอ
มึงบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่า ไม่บ้าเปล่า บ้าไปเปล่า
เข้าไม่ได้เว้ย
ตีลุกนี่แดกมากูอีก
เออ
เออเว้ยเฮ้ยเสมอเว้ยเฮ้ย
นี่พี่แปมนะ
เออ
ถอยมาก่อนถอยก็ไม่ได้
เออนี่พี่แปมเองนะ
เอ
กูตีลุกเข้าไปทำไง
อมัน
เออผมแปมนะ
วะเนี่ย
เออลุกหรือยัง
ครับ
ยัง
เออ
เออ
ลุกไปแล้วยังไงวะ
ผมแปมพี่แปมนะผมพี่แปมนะ
ตีลุกเข้าไป
เออเออไปไหนวะไปนี่โดดโดนลุกโดนด้วยเยอะเก้
ตีลุกเข้าไป ไปได้มาได้ ไม่ได้ว่า
แม่งเลย
ไม่ได้ว่านะ
ตรงนี้ด้วยทางนี้เว้ยทางนี้รอดเว้ยทางนี้เว้ยทางรอดเว้ยเป็นทางรอดเว้ยเฮ้ย
ดูให้ดีนะ เออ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  เออเออนี่นี่พี่แปมเองนะ
ไอ้ท้าย
เออมาแปบนะ
เออ นี่พี่แปมนะครับ
ท้ายกระดานมึงไม่ค่อยดีเว้ย
ไปกระดานนี่ไงไปกระดาน
เออ
เนี่ยไปกระดานเนี่ย
รู้จักแต่ปลายกระดอ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหไปกระดอน
ไปกระดอเล่นไปกระดอเขาบอก
ปลายกระดอ
เอ้ยไปกระดอนเป็นไงวะเสมอเว้ยเฮ้ยอย่ามาแลกนะกินหมดนะ
นี่นี่พี่แปมนะ
เออ
แปมไทยนะ
นะมันยากผมมองไม่เห็นเลยปลายท่าแต้มท้ายกระดาน
เป็นไรอ่ะ หน้ามืดเหรอมองไม่เห็นหน้าพี่
ตีลูกก็ติดอีกเหี้ยเสียเวลา
ว่า เออเสียเวลา
ม้าก็ขึ้นนี่ม้าก็มาไม่ได้โคนก็มาไม่ได้
พัฒนามาขึ้นมาสิ
เออ
พัฒนาเหี้ยแล้วดัน
เออ
เออ
เบี้ยไว้ก่อนทำไมเหรอคุณจะเดินอะไร
เออ
ก็เดินไปสิอยากเดินอะไรก็เดิน
ทำไม ก็เดิน
เออ
ตัวเดินเยอะแยะทำไมเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไล่ฝั่งนู้นนะ
เอานี่เหรอ
เนี่ย
นี่เหรอ
เออ
มันจะได้รวมพวก
ไม่เพราะเขาจะได้กินแล้วม้ากินได้ไงม้า
เยี่ยม
ใช่ไหมก็มารวมพวกกัน
เนี่ย
แล้วพี่ก็ไปเกี่ยวฝั่งนู้นก็จบไป
เกียร์ไปมันขายไม่ได้อ่ะนี่ไง
ใช่ปะ
เอาการไล่มันก็
นี่ไงทำอะไรอ่ะ
เนี่ยมันไล่ฝั่งนู้นเขาหนีเขามาจะขึ้นได้ทิมลุกทิมอะไรไหนไปไปนี่เดี๋ยวเขากลับไปที่ขึ้นไปมันต้องต่อมาอยู่ดีแบบที่ลองเลยใช่ไหม
หมากมันเสมอเราทำอะไรก็ไม่ได้ก็เก่งอยู่แล้วด้วย
ผมก็ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่ไม่เดินอ่ะพี่เออพี่ต้องเดินอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูพี่ เราเราจะเอาเบี้ยไปหงายไงเราขึ้นมานี่
เสียงพี่จริงๆ
ได้เหรอ ไม่คือดูฝั่งนู้นถ้าถ้าพี่เคลียร์เสมอนะคือผมหมากลองเคลียร์เสมอนะเคลียร์ก็เดี๋ยวพี่พี่ก็ไปเทฝั่งนี้ป่ะเขาก็กินกินอยู่แล้ว
ขึ้นมาอีก ม้ากูไม่มีตาไปเลย
ทีมทิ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 มเสมอไป
ถอยไปก่อนปะ
ใช่ป่ะ แล้วพี่ไปเดินอ้อยหญิงเดินอ้อยหญิงแพ้ได้นะ
ทำไม
คูณสู้เพชรนะ
คนชื่อเม็ด
ผมไม่แย่งร้านเล่นเบียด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 
เม็ดบ้าบอตีลุกเข้าไป
เฮ้ย
ตัวสองตัวเล่นทำไม่ได้
ดูเลย
ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เขาอ้าวอย่างนี้ก็เสมอดิพี่
ก็มันทำยังไงได้อ่ะ ให้กูทำอะไรล่ะ
ยิ่งต่อก็ยิ่งเหมอ
ตีลุกเข้าไปเสมอไหม
เฮ้ย
ไหนยุคไหนยุคไหนไม่จะทำไมอ่ะ
ตัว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 นี้ลุกอยู่ดีอ่ะ
มันอยู่นี่ใช่ป่ะตรงนี้ไม่ได้เหรอ
นี่เหรอ
เอาตรงนี้เลย
นี่เลยเหรอมาอีกแล้วเว้ย
เข้าไปเลยดิตีลุกนี่ ตีลุกนี่
เสมอแล้ว
เสมอ
เสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวดิถอยเขาตีลุกเข้ามาเขามาคล่อมม้าเลย
ดูไอ้เสียบเข้าไปนี่เลยเออ
คล่อมม้าไปตีลุกได้ไหมไม่ได้ เข้าไปเลย
ไม่ มันจะกินตัดเม็ดแล้วน่ะ
เออเข้าใจ
เข้าไปเลยตัดเม็ดอะไรอ่ะ
ตัดเม็ดเราก็ หมาเราก็กินก็ตัดกันไปก็เสมออยู่ดีอ่ะ
ตัดก็ตัด
ก็เสมอไง
นะ
เสมออยู่แล้ว
ไอ้แปมมันจะเสมออยู่แล้ว
เออมันฝีมือใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แบบใช่
แต่ก็หาเสมออยู่แล้วตอนเนี้ย
ไหนไงก็มันไปไปไม่ได้มันดี กูบ้าเลย
ถ้าหลบเม็ดมันก็เสียบ
กลัวอะไรล่ะ
มันก็เสียบม้า
ก็เสียบเข้ามาให้แบบ
ไป
ไม่ได้หรอกเออมันแก้เกมไหนได้ด้วย
ใครเขา
กินไป
กินตีลูกกินที่อ่ะนี่ไง
ไอ้ตรงพวกนั้นไปทำมันไม่โดนมันต้องเยี่ยมเยี่ยมตัวนั้นโดน
เออ
หมดหมดหมดตัวพี่
หมดแล้ว
จับกลางสบายดี
ลุกอยู่
เสมอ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 อ้าวใครลง